เจาะลึกประวัติบิ๊กเคพลโทคำเลียงอุทะไกสอน เสือสั้นเล็บแห่งกองทัพลาว ช่วงที่ หนึ่ง Intro and the Hook เปิดตัวเสือ
คุณผู้ฟังครับ ถ้าพูดถึงความเงียบที่ทรงพลัง คุณนึกถึงอะไร สำหรับผม ผมนึกถึงชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านเราแค่นิดเดียว แต่บารมีล้นแม่น้ำโขง
โอ้โห เปิดมาซะขนลุกเลยพี่ท็อป วันนี้เราจะมาคุยเรื่องบิ๊กเคหรือพลโทคำเลียงอุทะไกสอน แอล ที เอ็น คำเลียงอุทะไกสอนกันแบบ Deep Dive เจาะลึกยันกระดูกดำกันเลยทีเดียว
ใช่ครับไอซ์ เพราะอยากรู้ลึกกว่านี้ ท่านเป็นใคร มาจากไหน ทำไมจู่ๆถึงขึ้นมาพังงาดเป็นเบอร์ต้นๆของกองทัพลาวได้ล่ะครับพี่ท็อป
บอกเลยว่าคนนี้เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบจ้ะ แต่โรยด้วยปลอกกระสุนจ้ะ ตำแหน่งปัจจุบันของท่านคือ กรรมการศูนย์การพรรค รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศแห่งสปปลาว คือถ้าเป็นบริษัทก็คือ ซี อี โอ ควบตำแหน่งบอร์ดบริหารนั่นแหละ
ตำแหน่งยาวมาก สรุปง่ายๆ คือ คนคุมกองทัพตัวจริงเสียงจริง งั้นเรามาย้อนเวลากันหน่อย จุดเริ่มต้นของเสือตัวนี้มาจากไหนครับอาจารย์ไอซ์
ต้องปูพื้นก่อนว่า ทหารเราระดับสูงเนี่ย ส่วนใหญ่จะไต่เต้ามาจากพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์การรบเข้มข้น และท่านคำเลียงก็เติบโตมาจากกองพลที่สองหรือกองบัญชาการทหารแขวงเชียงขวาง
เชียงขวาง เดี๋ยวนะ นั่นมันพื้นที่ทุ่งไหหิน พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญสมัยสงครามเลยนี่นา
แม่นแล้วท็อป การที่นายทหารคนหนึ่งได้ไปคุมกำลังในพื้นที่เชียงขวาง ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทางประวัติศาสตร์และความมั่นคง แสดงว่าฝีมือและความไว้วางใจต้องระดับ เอ พลัส พลัส ท่านเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าการรบกองบัญชาการทหารแขวงเชียงขวางมาก่อน
อ๋อ คือไม่ได้นั่งห้องแอร์สั่งงาน แต่โตมากับการคุมพื้นที่จริง ภูมิประเทศภูเขาซับซ้อนนี้อะจ๊ะ
ใช่ และสไตล์การทำงานของท่านในช่วงนั้น ขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาดและแม่นยำในยุทธวิธี จนกระทั่งถูกดึงตัวเข้าสู่ศูนย์กลาง มาเป็นหัวหน้ากรมสู้รบ Department of Combat กรมใหญ่เสนาธิการ
กรมโคตรเท่ กรมสู้รบ คือทำหน้าที่วางแผนการรบโดยเฉพาะเลยสินะ
ถูกต้อง ช่วงที่ท่านอยู่กรมสู้รบเนี่ยแหละ คือช่วงที่กองทัพลาวเริ่มมีการปรับตัวครั้งใหญ่ ท่านมีบทบาทในการวางแผนป้องกันประเทศ และจัดการฝึกซ้อมรบต่างๆ ให้เป็นระบบมากขึ้น คือเปลี่ยนจากรบแบบกองโจรในอดีต มาเป็นระบบกองทัพมาตรฐานหรือ Standard Army
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านพุ่งขึ้นมาเป็นพลโท และรับตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้ คือตอนไหนครับอาจารย์ไอซ์
จุดพีคคือช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน ยี่สิบสอง แก มันเร็วมาก ลองดูไทม์ไลน์นะ มกราคม สองพันยี่สิบสอง ท่านได้รับเลื่อนยศจากพลตรีเป็นพลโท Lieutenant General และในเวลาไล่เลี่ยกัน ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพ แทนคนเก่าที่ขยับขยายไป
โห ขึ้นพลโทปุ๊บ คุมเสนาปั๊บ นี่มัน fast track ชัดๆ แสดงว่าผู้ใหญ่ในพรรคต้องเห็นแววอะไรบางอย่าง
สิ่งที่ผู้ใหญ่เห็นคือความเป็นนักประสานและนักปฏิบัติท็อป ท่านคำเลียงเป็น key man สำคัญในการจัดการซ้อมรบร่วมกอมมาดำซึ่งเป็นการซ้อมรบใหญ่ระหว่างลาว รัสเซีย
เฮ้ย ซ้อมกับหมีบ่าวรัสเซียเนี่ยนะ ไม่ธรรมดา
ใช่ การดีลงานกับรัสเซียหรือจีนในระดับ Operational ระดับปฏิบัติการ ต้องใช้คนที่มีความรู้เรื่องยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ และต้องตัดสินใจเร็ว ซึ่งท่านคำเลียงสอบผ่านฉลุยในจุดนี้ ผลงานเข้าตาจังๆ เลยได้โปรโมทขึ้นมาคุมภาพรวมทั้งหมด
แล้วตอนนี้ในฐานะเบอร์ต้นๆ ท่านทำอะไรบ้างครับ วันๆเซ็นเอกสารอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ไม่มีทาง ท่านคำเลียงในยุคนี้คือหน้าตาของกองทัพลาวในเวทีอาเซียนเลยแก ล่าสุดท่านเดินสายบ่อยมาก ไปเวียดนาม ไปคุยเรื่องความร่วมมือชายแดนและการฝึกอบรม ลาวเวียดนามนี่พี่น้องกันอยู่แล้ว ไปจีน ไปดูเทคโนโลยีทหารและสานต่อโครงการ Peace Train รถไฟสันติภาพด้านการแพทย์ทหาร ประชุมอาเซียน ท่านก็เป็นตัวแทนไปประชุมผบทหารสูงสุดอาเซียน เอ ซี ดี เอฟ เอ็ม
ฟังดูแล้วท่านเหมือนเป็นคนที่พยายาม balance อำนาจนะ คุยเก่งกับทุกคน
ถูกต้อง นักวิเคราะห์มองว่าพลโทคำเลียงเป็นตัวแทนของทหารลาวรุ่นใหม่ Next Gen General คือมีความเป็นชาตินิยมเข้มข้น แต่ก็เปิดกว้างรับเทคโนโลยี ท่านมักจะพูดเสมอเรื่องการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย กระทัดรัด และเข้มแข็ง
กระทัดรัดแต่เข้มแข็ง คมกริบเหมือนสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงเลย
เดี๋ยวนะไอซ์ เมื่อกี้แกบอกว่าท่านเติบโตมาสายบู๊ แต่เท่าที่ฟังดูมันก็เป็นการรบแบบทหารทั่วไปใช่ปะ มีวีรกรรมอะไรที่ทำให้ประชาชนคนธรรมดาอย่างเรา เห็นภาพชัดๆบ้างไหม ว่าท่านเก่งยังไง
โอ้ยพี่ท็อป ถามได้ถูกจุดมาก ถ้าแกจำเหตุการณ์ใหญ่ปี สองพันสิบแปด ได้ เหตุการณ์ที่คนทั้งโลกต้องหันมามองลาว
ปี สองพันสิบแปด อย่าบอกนะว่า ใช่ เหตุการณ์เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกที่แขวงอัตตปือ
ใช่แล้วครับ เหตุการณ์นั้นแหละ คือเวทีจริงที่ทำให้ชื่อของพลตรีคำเลียงอุทะไกสอนยศในขณะนั้นดังกระหึ่มเลย
โห ขนลุกเลย ตอนนั้นข่าวดังมาก น้ำท่วมมิดหลังคา โคลนถล่มเละเทะ แล้วท่านไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ก็ตอนนั้นวิกฤตมันหนักมากแก รถถังเข้าไม่ได้ รถบรรทุกจมโคลน รัฐบาลลาวเลยแต่งตั้งให้ท่านคำเลียง เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการภาคสนาม หรือ Field Commander คุมภารกิจกู้ภัยทั้งหมด
โห นี่มันงานหินกว่ารบกับคนอีกนะเว้ย รบกับธรรมชาติ รบกับโคลน แถมต้องแข่งกับเวลาช่วยชีวิตคนอีกด้วย
ถูกต้อง และช็อตที่ได้ใจคนทั้งประเทศคือภาพที่ท่านไม่ได้นั่งสั่งการอยู่บนหอคอยงาช้างนะ แต่ท่านลงพื้นที่หน้างานเองเลยค่ะ ให้สัมภาษณ์สื่อด้วยสีหน้าเคร่งเครียด แต่แววตามุ่งมั่น ท่านบอกเลยว่า อุปสรรคคือโคลนที่หนามาก แต่ทหารเราจะไม่ถอย คือท่านวางแผนใช้ทั้งเรือ ทั้งเฮลิคอปเตอร์ ทั้งเดินเท้า เจาะเข้าไปในพื้นที่สีแดงหรือ Red Zone เพื่อหาผู้รอดชีวิต
สุดยอด คือเป็นนายพลของจริง
ใช่ แล้วท็อปต้องนึกภาพนะ ความกดดันตอนนั้นมหาศาล สื่อต่างชาติก็รุมจับตาดู แต่ท่านคำเลียงบริหารจัดการกำลังพลได้เด็ดขาดมาก การตัดสินใจที่รวดเร็วของท่านในช่วงวิกฤตนั้นแหละ ที่ช่วย save ชีวิตชาวบ้านได้เยอะมาก
เข้าใจละ เหตุการณ์นี้เองสินะ ที่เป็นเหมือนใบเบิกทาง ให้ผู้ใหญ่เห็นว่าคนนี่แหละ ของจริง พึ่งพาได้ในยามคับขัน
แม่นแล้วครับ จากสมรภูมิรบ สู่สมรภูมิภัยพิบัติ ท่านพิสูจน์แล้วว่า ไม่ว่าจะเจอข้าศึกหรือภัยธรรมชาติ ท่านเอาอยู่ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมท่านถึงก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นเสนาธิการใหญ่ได้อย่างไร้ข้อกังขา
ช่วงที่ ห้า สรุปจบและบทเรียนจากชีวิต
ไอซ์ขอนิยามชีวิตของพลโทคำเลียงอุทะไกสอนในประโยคเดียวว่า จากนักรบภูธรสู่แม่ทัพนักยุทธศาสตร์
ผมอีกแล้ว จากเชียงขวาง สู่เวียงจันทร์และสู่เวทีโลก สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากประวัติท่านคือ ความเชี่ยวชาญจริงครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราเก่งจริงทำงานเข้าเป้า โอกาสมันพุ่งชนเราเอง
ใช่เลยครับ และสำหรับใครที่จับตาดูอาเซียนต้องจับตาดูท่านคนนี้ต่อไปเพราะในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า กองทัพลาวภายใต้การนำของทีมงานท่านคำเลียง จะมีบทบาทในการรักษาความสมดุลในภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน
โอเคครับ ข้อมูลแน่นจนผมต้องกลับไปอ่านข่าวทหารลาวเพิ่มเลย ใครชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ คอมเมนต์คำว่า Big K มาให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ
และถ้าอยากให้เราไปเจาะประวัตินายพลคนไหนในอาเซียนอีก request มาได้เลย Defense Mouse จัดให้
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ